วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมากันที่โซนรังสิตลำลูกกาบนถนนเลียบคลอง 5 ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นทำเลที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะ และทำเลของโครงการในวันนี้นะคะ อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกและอยู่ไม่ไกลจาก BTS สถานีคูคตแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้น วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Village รังสิตวงแหวนจาก Areeya Property โครงการบ้านแฝดผนังอิสระในบรรยากาศอบอุ่นสไตล์ American Cottage ที่ได้ทั้งความเป็นส่วนตัว ฟังก์ชันการอยู่อาศัยและบรรยากาศการอยู่อาศัยที่ใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ได้พื้นที่รอบบ้านบนที่ดินเริ่มต้น 28 ตารางวา และภายในโครงการยังมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดกว่า 2 ไร่นะคะ ในราคาเริ่มต้น 2.99 ล้านบาท แต่ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของโครงการนี้ที่ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ โครงการนี้จะมีทั้งหมด 391 ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดิน 42 ไร่ 2 งาน 89 ตารางวาค่ะ สำหรับทางเข้าของโครงการนะคะ จะเป็นทางเข้าขนาดใหญ่ของอารียา ซึ่งเขาจะใช้ร่วมกันกับโครงการ The Colors Mix รังสิตวงแหวนที่เราเคยพามาชมกันไปแล้วค่ะ ซึ่งทางเข้าขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์กับลูกบ้าน คือเขาจะมีระยะในการชะลอรถก่อนที่จะเข้าออกโครงการได้ ส่วนตัว main gate ของโครงการนี้เขาจะเป็นในสไตล์ American Cottage นะคะ แยกทางเข้าทางออก ระบบรักษาความปลอดภัยจะใช้ Double Security คือจะมีเป็นประตูรั้วอัตโนมัติ แล้วก็รั้วกั้นไม้กระดก นอกจากนั้นก็ยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และกล้อง CCTV สำหรับลูกบ้านสามารถใช้คีย์การ์ด Access ในการเข้าออกโครงการ ส่วน Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการค่ะ เดี๋ยวตามคลิปเข้าไปชมด้านในโครงการกันเลยค่ะ สำหรับโครงการนี้จะแบ่งออกเป็น 2 เฟสนะคะ ซึ่งเฟสแรกเนี่ยเขาสร้างเสร็จขายหมดไปแล้ว ปัจจุบันจะเปิดขายเป็นเฟส 2 ค่ะ ส่วนกลางของนี่จะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะนะคะ โดยที่เฟส1เนี่ยจะมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่กว่า 2 ไร่เลย แล้วก็จะมีความยาวกว่า 100 เมตรนะคะ ลูกบ้านก็สามารถที่จะมาเดินเล่นพักผ่อนกันได้ ส่วนในเฟส 2 ก็จะมีพื้นที่สวนของตัวเองอีก 1 จุดค่ะ สำหรับบ้านของที่นี่นะคะ จะเป็นบ้านแฝดผนังอิสระ จะมีบ้านแบบเดียว ฟังก์ชันเดียวก็คือ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถ แต่จะมีบ้าน 2 ขนาดก็คือจะเป็นแบบบ้านไซส์เริ่มต้น คือบ้านไซส์เริ่มต้น 132 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 28 ตารางวา และแบบบ้านไซส์ใหญ่ 141 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 38 ตารางวา โดยตัวบ้านไซส์ใหญ่ 141 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 38 ตารางวาเนี่ยเขาจะวางไว้ติดถนนเมนค่ะส่วนตัวไซส์เริ่มต้น 132 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 28 ตารางวา เขาจะวางไว้ในซอย ซึ่งแต่ละซอยเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมแค่ประมาณ 8-10 ยูนิตเท่านั้น ทำให้การอยู่อาศัยมีความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นค่ะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพามาชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านแบบเริ่มต้นขนาด 132 ตารางเมตร ซึ่งบ้านแบบนี้จะมีที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 28 ตารางวาค่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีที่ดินอยู่ที่ 44 ตารางวานะคะ การออกแบบตัวบ้านจะมาในสไตล์ American Cottage ผสมกับสไตล์ colonial ที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูอบอุ่นน่ารักมากยิ่งขึ้น โดยการใช้หลังคาทรงจั่ว ผนังตีระแนงไม้ แล้วก็ส่วนตกแต่งของประตูและหน้าต่างของตัวบ้านค่ะสำหรับในบ้านมาตรฐานเนี่ยนะคะ ตัวรั้วบ้านจะได้เป็นบานพับสีขาว อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จะมีกล่องจดหมายเลขที่บ้านนะคะ กริ่งหน้าบ้าน แล้วก็จะมีที่ทิ้งขยะแบบฝังผนังมาให้ค่ะ พอเราเข้ามาด้านในพื้นที่ของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมพื้นที่โซนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด 2 จอด พื้นในบ้านมาตรฐานจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขัดหยาบนะคะ แล้วก็จะลงเสาเข็มแบบหกเหลี่ยมไว้ให้ลึกเท่าตัวบ้านเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่จอดรถตรงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะต่อเติมเป็นโรงจอดรถได้โดยไม่ต้องกังวลถึงการทรุดตัว หรือถึงแม้ว่าจะมีการทรุดตัวนะคะ ตัวพื้นเขาจะแยกโครงสร้างจากตัวบ้านทำให้ไม่เกิดรอยแคร็กระหว่างพื้นที่จอดรถแล้วก็ผนังของตัวบ้านค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมจุดเด่นของบ้านโครงการนี้คือทุกหลังเนี่ยเขาจะได้พื้นที่ข้างบ้านมาด้วยค่ะ ซึ่งพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเขาจะได้เป็นตัวเฉลียงข้างบ้านพร้อมกับระแนงกันแดดกันฝนมาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่สวนข้างบ้านได้ วันไหนที่มีจัดปาร์ตี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเปิดประตูเพื่อเชื่อมพื้นที่จากในตัวบ้านกับสวนด้านนอกบ้านได้ค่ะ ถัดเข้ามาด้านในนะคะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลักของตัวบ้าน ซึ่งบริเวณพื้นทางเข้าหลักของตัวบ้านตรงนี้เขาจะเป็นเฉลียงที่เซตเข้ามาพอสมควรค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลักษณะของเฉลียงในร่ม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะวางชั้นวางรองเท้าตรงนี้ได้นะคะ ส่วนตัวประตูจะได้เป็นบานกรอบอลูมิเนียมสีขาวกระจกเขียวตัดแสง ตัวประตูจะเป็นบานสไลด์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ เข้ามาภายในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ส่วนแรกจะเป็นพื้นที่โถงกว้างๆเชื่อมจากส่วนหน้าบ้านไปจนถึงส่วนครัวหลังบ้าน ความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานจะอยู่ที่ 2.7 เมตร ส่วนพื้นชั้น 1 จะปูด้วยกระเบื้องพอร์สเลนสีขาวขนาด 60 x 60 เซนติเมตรทั้งชั้นค่ะ จากพื้นที่โซนแรกตรงนี้นะคะเขาก็จะเชื่อมอยู่กับห้อง multi-purpose หรือว่าห้องอเนกประสงค์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นตัวฟังก์ชันห้องนอนที่ 4 ของบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าคุณผู้ชมอยู่กันแค่ 2-4 คน ไม่ได้มีสมาชิกในบ้านที่จะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอน ก็สามารถที่จะปรับเป็นห้องทำงาน ห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีสมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้นในอนาคต หรือว่ามีสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้ก็สามารถที่จะปรับเป็นห้องนอนได้ จะใช้งานได้สะดวกมากๆ เพราะว่าไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดค่ะ ถัดเข้ามาเป็นพื้นที่ส่วนครัวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีขนาดที่กว้างมาก สามารถทำครัวขนาดใหญ่ได้เลย และการจัดเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว U แบบนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์คือคุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งโซนได้ค่อนข้างชัดเจน อีกอย่างหนึ่งคือเหมาะกับคนที่ทำอาหารบ่อยๆนะคะ เพราะจะมีพื้นที่เตรียมอาหารเยอะ แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆได้ด้วย ได้รับแสงธรรมชาติมาจากพื้นที่ตรงส่วนข้างบ้านนะคะทำให้ถ่ายรูปอาหารออกมาได้สวยแล้วก็น่ากินค่ะ การจัดวางพื้นที่ฟังก์ชันในห้องครัวนี่นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตั้งตัวซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้า มีพื้นที่เตรียมอาหารที่สำคัญคือเขามีช่องแสงมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะช่วยจัดการกับเชื้อแบคทีเรียบริเวณซิงค์ล้างจานและสามารถเปิดเพื่อระบายกลิ่นอาหารภายในครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ติดกับพื้นที่ส่วนครัวก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีระยะที่เหลือพอสมควร ให้เราสามารถทำเป็น pantry เล็กๆ ได้ ใครที่มีเครื่องปิ้งขนมปัง ใครที่ชงกาแฟบ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น station สำหรับชงกาแฟได้ค่ะ ส่วนห้องน้ำที่ชั้นล่างค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีจัดวางฟังก์ชันที่แยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อรองรับการใช้งานห้องอเนกประสงค์ที่จะปรับเป็นห้องนอนนั่นเองค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำจะใช้ American Standard ทั้งหมดนะคะ โดยตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างแบบลอยตัวติดตั้งมาให้พร้อมก๊อกน้ำและกระจกเงา ส่วนตัวโถสุขภัณฑ์จะได้เป็นแบบมาตรฐานนะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระและที่วางกระดาษชำระ ด้านในส่วนของห้องอาบน้ำตรงนี้เขาจะมีการกั้นธรณีขึ้นมาสูง เพื่อกันไม่ให้น้ำเนี่ยไหลย้อนไปยังพื้นที่ส่วนแห้ง ส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีเป็นตัวฝักบัว ถาดวางสบู่แล้วก็มีติดตั้งระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย ที่สำคัญการระบายอากาศในห้องนี้นะคะ จะมีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้า สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาในส่วนของห้องน้ำค่ะ ส่วนพื้นที่ลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กขัดหยาบค่ะ เขาจะปูพื้นมาให้บางส่วน ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะจัดสวนส่วนตัวหลังบ้านได้เลยค่ะ สำหรับบันไดนะคะจะเป็นโครงสร้างเหล็กปิดผิวลูกนอนด้วยไม้สำเร็จรูป พื้นที่ด้านข้างบันไดตรงนี้เขาจะทำเป็นพื้นที่เก็บของใต้บันไดมาให้มีประตูปิดเรียบร้อยค่ะ ส่วนชั้นพักบันไดนะคะจะเป็นแบบสามเหลี่ยม2ขั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชัน 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ ความสูงฝ้าเพดานจะอยู่ที่ 2.7 เมตร ส่วนพื้นเนี่ยเขาจะปูด้วยลามิเนตนะคะทำให้เดินและสบายเท้าขึ้น ฟังก์ชันส่วนแรกเราเข้ามาดูในห้อง Master Bedroom กันก่อนค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของบ้านนะคะ ก็จะได้พื้นที่ทางหน้ากว้างของตัวบ้านไปทั้งหมดเลยทำให้สามารถแบ่งโซนเป็นพื้นที่ห้องพักผ่อนแล้วก็ Walk-in Closet ได้สำหรับพื้นที่ในส่วนห้องนอนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราสามารถที่จะวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้นะคะ มีพื้นที่รอบเตียงให้คุณผู้ชมสามารถเดินขึ้นลงเตียงได้สะดวก แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูได้สะดวกอีกด้วย ที่สำคัญช่องแสงในห้องนี้จะมี 2 จุด จุดหลักเนี่ยจะเป็นประตูที่เชื่อมระเบียงด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนะคะ ตรงนี้ทำให้ห้องนี้ดูโปร่งสบาย ส่วนตัวระเบียงด้านนอกจะมีขนาดที่สามารถออกไปยืนกินลมชมวิวได้ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในตัวบ้านเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางกระถางต้นไม้ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ฝั่งหนึ่งที่เป็น walk-in closet นี่นะคะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะกั้นพื้นที่ด้วยตัวเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้การกั้นเนี่ยดูเป็นสัดส่วน หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้เป็นระแนงไม้ก็ได้นะคะทำให้ห้องดูโปร่งมากยิ่งขึ้น พื้นที่ด้านใน walk-in closet คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีขนาดที่กว้างมาก สามารถทำตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบนี้ได้นะคะ จะทำชั้นวางของเพิ่มก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งสามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นตัว daybed นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ วางไว้ริมหน้าต่างแบบนี้ สามารถมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะจะมีความพิเศษคือสามารถเข้าออกได้จาก 2 ฝั่ง ทั้งจากห้อง Master Bedroom แล้วก็จากโถงชั้น 2 ทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้สะดวกนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำจะใช้ American Standard ทั้งหมด โดยมาตรฐานเนี่ยก็จะเหมือนห้องน้ำชั้นล่าง แต่เขาจะมีup spec ขึ้นมาค่ะ โดยตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของใต้อ่าง ส่วนห้องอาบน้ำจะมีตัว shower box ติดตั้งมาให้แบบนี้นะคะ ก็จะกั้นอย่างเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น และในส่วนของช่องแสงภายในห้องเนี่ยก็จะได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของห้องนอนรองกันต่อค่ะ เริ่มที่ห้องแรกค่ะคุณผู้ชม เข้ามาในห้องจะเห็นว่าห้องนี้เนี่ยได้ช่องแสงบานใหญ่ฝั่งหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้จะเป็นมาตรฐานของห้องนอนรองทั้งสองห้องนะคะทำให้ห้องนี้ดูโปร่งแล้วก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีอีกด้วย ถ้าใครอยู่คนเดียวห้องนี้สามารถวางเตียงเดี่ยวได้ แล้วก็มีพื้นที่กว้างๆให้คุณผู้ชมวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบนอนเตียงกว้างๆนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเป็นเตียงขนาด queen size ได้ค่ะ ถัดมาที่ห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับขนาดของห้องนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับห้องที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครจะจัดเป็นห้องนอนก็สามารถอิงจากห้องที่แล้วได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจัดเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ หรือว่าห้อง entertainment ได้นะคะ ถ้าเกิดใครทำเป็นห้องทำงานเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้วางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม หรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพสำหรับธุรกิจออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมรายละเอียดของโครงการกันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวตามกิ๊บไปดูทำเลแล้วไปสรุปกันค่ะ ว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการ The Village รังสิตวงแหวนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะอยู่ในโซนของรังสิตลำลูกกาค่ะ ที่ตั้งของโครงการจะอยู่บนถนนเลียบคลอง 5 ฝั่งตะวันตกที่สามารถเข้าออกได้จาก 2 ฝั่ง ทั้งจากถนนรังสิตนครนายก และจากถนนลำลูกกานะคะ ซึ่งตัวถนนเส้นนี้เนี่ยสามารถเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกเพราะว่าเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้อีกหลายเส้น ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต ดอนเมืองโทเว และที่สำคัญคืออยู่ใกล้จุดขึ้นทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างนะคะทำเลโซนนี้ในปัจจุบันเดินทางเข้าตัวเมืองได้สะดวกโดยรถไฟฟ้า BTS สถานีคูคต ซึ่งจะอยู่ห่างจากโครงการแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จากโครงการเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะขับรถไปจอดที่อาคารจอดรถ จากนั้นนั่งรถไฟฟ้าต่อเข้าตัวเมืองได้เลย ไม่ต้องเสียเวลารถติดนะคะ นอกจากนั้นในอนาคตยังมีแผนที่จะต่อขยายไปจนถึงวงแหวนฝั่งตะวันออก มีสถานีคลอง 4 และสถานีคลอง 5 ที่จะอยู่ใกล้โครงการเข้ามาอีก เดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยคาดว่าจะสร้างเสร็จพร้อมใช้งานประมาณปี 2565 ค่ะ ส่วนความอุดมสมบูรณ์ในโซนนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อของกินของใช้ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าตัวโครงการจะอยู่ไม่ไกลจาก The Market Village รังสิต Big C Tesco Lotus และ Home Pro ส่วนใครอยากหาซื้อของกินของใช้ง่ายๆ ก็สามารถขับไปตรงคลอง 4 ได้เลยนะคะ ตรงนั้นจะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านสะดวกซื้อหลายร้าน ส่วนห้างใหญ่ๆ คุณผู้ชมสามารถขับไปทางฝั่งรังสิตก็จะมีทั้งฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สเปลรังสิต แล้วก็เมเจอร์รังสิต และที่สำคัญอีกอย่างนะคะ เนื่องจากพื้นที่โซนนี้เป็นโซนอยู่อาศัยขนาดใหญ่ สถานพยาบาล สถานศึกษาจึงมีหลายแห่งนะคะ สามารถรองรับการอยู่อาศัยเป็นครอบครัวได้เป็นอย่างดี รูปแบบของโครงการนี้จะเหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ค่ะ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว มองหาซื้อบ้านที่มีความเป็นส่วนตัว ชอบบ้านในสไตล์ American Cottage ที่ดูอบอุ่นน่ารักนะคะ แล้วก็ชอบความคุ้มค่าด้วยเพราะว่าฟังก์ชันบ้านกับบรรยากาศการอยู่อาศัยของที่นี่จะเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยทีเดียว ทั้งฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน และยังได้พื้นที่รอบตัวบ้านอีกด้วย และในเรื่องของความเป็นส่วนตัวก็มีความเป็นส่วนตัวที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าแต่ละซอยเนี่ยจะมียูนิตพักอาศัยไม่เยอะนะคะ เขาใส่มาแค่ 8-10 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ส่วน Facility ของที่นี่เขาจะเน้นเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ ตั้งแต่ตัว main gate จะใช้เป็น Double Security ลูกบ้านใช้คีย์การ์ด Access ในการเข้าออก มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นภายในโครงการเองก็ยังมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดกว่า 2 ไร่นะคะ ให้ลูกบ้านได้ออกมายืดเส้นยืดสายกันค่ะ ส่วนราคาของที่นี่นะคะจะเริ่มต้นที่ 2.99 ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ 35 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะสำหรับคนที่มีรายได้ประมาณ 25,000 บาทก็สามารถกู้ได้แล้วนะคะ โดยที่นี่จะเริ่มต้นผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 7,500 บาทต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่ง หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 1797 ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ The Village รังสิตวงแหวน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel หรือถ้าต้องการติดตามข่าวสารในวงการอสังหาเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc และเว็บไซต์ HOMENAYOO.com สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ